เอิงเอยชาเอิงเอยวันนี้จะร้องเพลงฉ่อยเอชา เอชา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 เรื่องภาษาไทย ภาษาไทยเป็นภาษาดีพวกเราน้องพี่ต้องรักษาไว้ เป็นมรดกวัฒนธรรมเชิดชูหนุนนำคำจุนไทย อักขระสระสวยมีเอกลักษณ์อีกด้วยนี่แหละภาษาไทย พ่อขุนรามคำแหง ท่านทรงจัดแจงสำแดงไว้ พวกเราเคยท่องพวกเราเคยจำพวกเรานำคำท่องขึ้นใจ
ฉันขอยกตัวอย่างคำไทยแท้
ลงท้ายแน่ๆค่ะคะไง
คนไทยใช้กันเพื่อทราบ
แสดงความสุภาพของภาษาไทย
ส่วนใหญ่นั้นมักจะเขียนผิด
ประโยคที่ลิขิตบิดเบือนไป
บางประโยคควรใช้ค่ะ
แต่มาใช้ค่ะฉันชะงนใจ
บางคำนะพวกเรา
เช่นผัดกะเพราฉันจะบอกให้
กอไก่ใส่สระอะ
ไม่มีรอนะจ๊ะ อย่าแปลกใจ
พอรอสระเอา
รวมกันเป็นกะเพรานะพวกเราทั้งหลาย
จงพินิจคิดวิเคราะห์
ให้เหมาะสมเหมาะเจาะกับภาษาไทย
พี่น้องชาวไทยรวมใจกันช่วยภาษาไทยสะสวยช่วยรักษาไว้
เอกลักษณ์คุณค่าล้ำเป็นภาษาประจำเชื้อชาติไทยเอชา เอชา ชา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  น้อยแน่เอ่ย
ไปแล้วบิว
สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะถ่ายจาก ไอโฟน สิบสี่ Pro
ค่ะ